โรคต,ต่อมลูกหมากโตอาจมีภาวะแทรกซ้อนได้แก่ปัสสาวะไม่ออกทางเดินปัสสาวะอักเสบอาจจะทําให้กระเพาะปัสสาวะบีตัวไม่ดีและอาจจะเกิดไตวายได้ในตัวต่อมลูกหมากเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นร่างก,กายก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าไฟแ์อลฟาจะมาบล็อกทาให้ต่อมลูกหมากเนี่ยการหมุนเวียนของเลือดไม่สามารถหมุเนเวียนได้สะดวกพอหมุนเวียนไม่สะดวกก็ต่อมลูกหมากก็ขยายตัวโต,ต,วต,วตขึ้นเมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้นมันก็จะบีบทาให้ท่อปัปสสาวะเนี่ยมันถูกกดเอาไว้ นะ้ำปัสสาวะก็ไม่สามารถไหลออกไปได้ก็ทําให้เนี่ยการปัสสาวะของผู้ชายจะมีปัญหามีการฉี่กระปิดปกระปอยปวดฉี่ออกไปฉี่พอไปปุ๊บก็ไหลมานิดเดียวนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปเนี่ยพวกนี้จะเกิดเมื่อในคนที่สูงอายุมากขึ้นอาจจะเจอตั้งแต่อายุ40ปีแลวจะเป็นโรคที่ทรมานมากถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้โดยไม่ทําอะไรเลยสุดท้ายเราก็จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเราทุกวันนี้เรามีสารสก,กัดจากสมุนไพรที่สามารถย้บยังตัวเนี้ยในผลอย่างชัดเจนมาก สารตัวแรกคือสารกลุ่มไลโคปีนซึ่งมีสก,กัดมาได้จากพืชหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมะเขือเทศหรือในฟักข้าว หรือบันเลลแม้แต่แตงโมงมาร่วมกับแกล้มธาตุมันตัวเช่นซิง์วิตามินดีนะครับช่วยทําให้ต่อมรูปหมากที่มันมีปัญหาเอนไซม์ต่างๆมันไม่มามีผลต่อต่อมรูปหมากก็จึงทําให้ต่อมรูปหมากเราเนี่ยมันเลือดปรมาปกติตามปัสสาวะเราเนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับแล้วตรงนี้ถ้าเกิดเราเล่นทานอาหารเสริมโธมีซิงของเราเข้าไปภายเพียงเพียงสามวันเท่านั้นนะครับเราก็จะสี่สะดวกยิ่งขึ้นนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นการันตีโปรดักต์อีกหนึ่ง